You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีนักลงทุนครับ
ดีครับ เชิญเลยครับ
ก็เมื่อวานนี้เรามี analyst meeting ของตัว CPN นะครับ หลักๆก็เป็นการ preview ผลประกอบการใน quarter ที่ 1 แล้วก็ดูสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะครับ เพราะเป็นอะไรที่เราให้ความสนใจกัน ก็ฟังดูแล้วดูไม่ค่อย ดีสักที่เท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าถ้าดู traffic ในปัจจุบันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลงไปน่าจะสักครึ่งหนึ่ง ของระดับปกตินะครับ ก็เป็นไม่ได้เป็นที่น่าแปลกใจอะไร เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เหมือนกับ ป้องกันตัวเองนะครับ ไม่ออกจากบ้าน แล้วก็ห้างเนี่ยโอเคละถึงแม้จะเปิดเต็ม แต่ว่าในมุมของคนที่เข้าไปน้อย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันนำมาซึ่งในส่วนของตัว discount ที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยว่าปกติ CPN ก็จะมีการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับ โดยร้านค้าที่ปิด พวกสปา พวกโรงหนัง พวกในส่วนของฟิตเนสต่างๆ ที่ตอนนี้ถูกกทม หรือว่าในพื้นที่สีแดงปิดเนี่ยเขาก็อาจจะต้องยกเว้นให้ ส่วนร้านค้าอื่นๆเนี่ยด้วย traffic ที่ลดลงเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องลดเพื่อให้ทุกคน อยู่รอดได้นะครับ เพราะเนี่ยสถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในมุมของตัว Outlook เองเนี่ยในระยะสั้นก็ week 2 week ข้างหน้าเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังยืนในระดับประมาณสัก 2,000 กว่า คือวันนี้ก็อาจจะตัวเลขใกล้ๆกันเนี่ย ก็ทำให้เหมือนกับ traffic ก็คงจะยืนแบบนี้ต่อเนื่องไปนะครับเพราะเนี่ยในมุมเราคิดว่า short term เนี่ย ในส่วนของ share price performance ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นบวกเข้ามานะครับ รวมถึงในส่วนของ preview quarter ที่ 1 เองเนี่ยจริงๆ อาจจะดูไม่น่าจะมีประเด็นอะไรมาก แต่ว่าถ้าจำกันได้เนี่ย ในช่วงเดือนธันวาคมมันมี second wave ของโควิดเข้ามา แล้วก็มีการปิดห้างที่มหาชัยไป 30 วัน นะครับระยองชลบุรีก็ปิดไปอย่างละ 7 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของตัว performance ใน Q1 เองเนี่ยถ้าดูตัว core operation เนี่ยก็จะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับ year ที่ผ่านมาใน Q1 20 แล้วก็ Q4 20 นะครับ แต่ว่ามันมีตัวช่วยพิเศษก็คือกำไรจากการขาย asset 2 ตัวก็คือ Central Marina ที่พัทยา แล้วก็ในส่วนของตัว ลำปางนะครับ 2 ตัวนี้รวมๆกันประมาณสัก1,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าดูงบ ไตรมาส1 at bottom line ของตัว CPN ที่เราประเมินไว้เนี่ยประมาณสัก 3,400 ล้านบาทเนี่ยก็ลดลงประมาณสัก 25% year on year แต่เพิ่มขึ้น 70% Q on Q นะครับ เพราะเนี่ยในส่วนของงบ Q1 เองก็จะคิดเป็น 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ของกำไรทั้งปีของเรานะครับ ก็ดูไม่ได้แย่มากนะครับ แต่ว่าถ้าดู outlook ใน Q2 เองเนี่ยคิดว่าน่าจะลดลงจาก Q1 พอสมควรก่อนที่จะ rebound ขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับพี่โจครับเดี๋ยวพอดีผมแชร์สไลด์ figure ที่2ที่พี่โจทำมาเนี่ยให้กับนักลงทุนแต่พอดีตัวเลขมันกราฟมันจะซูมได้มากไม่มากนักคืออย่างนี้สรุปเลยคือตอนนี้นะครับถ้าเราเทียบกับในเดือนใน second wave เนี่ยตอนนั้นก็เท่ากับว่าใน third wave เนี่ยCPN เนี่ยอาจจะมี discount เพิ่ม กับ ลูกค้าจากเดิมเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 22.5% อันนี้เราเพิ่มเป็น 30% ถูกไหมครับจากประมาณการใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วในไตรมาส
ก็ถ้าเกิดดู ครับบอมถามก่อนเลยครับ
ครับแล้วในไตรมาส2เนี่ยภาพมันจะเป็นยังไงครับหลังจากที่พี่โจเขียนว่าปัจจุบันตอนนี้ current เขาว่า current คือน่าจะเป็นเดือน เมษายนที่ traffic เนี่ยถ้าผมดูจากตรงนี้นะครับโอ้หายไป 50-60% จาก normal level ครับพี่
ครับก็คิดว่าส่วนลดน่าจะเป็นในเชิงเร่งตัวขึ้น นะครับอาจจะเห็นตัวเลข
ครับ
40% ได้นะครับในเดือนนี้นะครับเพราะว่าดูสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าภายใน2วีคถ้ารัฐบาลควบคุม แล้วมันได้ผล เราก็คิดว่าไอ้ส่วนลดเนี่ยมันก็จะถูกลดทอนหายไปคนเริ่มกลับเข้ามาในห้างมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเลข Q2 อาจจะยังดูไม่ชัดทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวจำนวนผู้ติดเชื้อว่าจะมีการเร่งตัวขึ้นและรัฐบาลควบคุมได้ดีขนาดไหนในช่วง2วีคข้างหน้านะครับแต่ว่าเดือนเมษาเนี่ยชัดเจนว่าโมเมนตัมมันเป็น negative ต่อเนื่องไปจากเดือนมีนาค่อนข้างชัดนะครับ
ครับโอเคครับแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยพี่โจคิดว่าคือก็ต้องยอมรับว่าอย่างนี้ Q2 เนี่ย Q on Q ยังไงมันน่าจะ drop มากกว่า Q1 ถูกไหมครับ
ใช่ครับก็ทิศทางจะเป็น Q2 น่าจะ drop ลงกว่า Q1 ค่อนข้างชัดเพราะ Q2 เนี่ย มันมีการปิดร้านค้าเพิ่มเติมด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มันปิดตรงนี้มันในพื้นที่สีแดงแล้วก็เป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้หลัก ให้กับทางตัว CPN นะครับก็กรุงเทพปริมณฑลนะครับแล้วก็ในหัวเมืองใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยร้านค้าที่ปิดพวกนี้มันในเบื้องต้นก็คิดว่าจะเกิน 20% ของพื้นที่เช่ารวมของ CPN นั้นในมุมของตัวรายได้ก็คงจะลดลงค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับไตรมาสที่1นะครับแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยอาจจะยังเร็วเกินไปเพราะว่ามันเป็นแค่เดือน เมษาเดือนเดียวก็ขึ้นอยู่กับ อย่างที่บอกครับว่าพัฒนาการมันจะเป็นยังไงถ้ามันเป็นภาพเดียวกันกับแบบนี้ไปทั้งไตรมาสก็ค่อนข้างน่ากังวลอยู่เหมือนกันว่าในส่วน bottom line ในไตรมาสนี้เนี่ย น่าจะอาจจะใกล้ๆกับ สแควร์นะครับก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าเราไม่เชื่อว่ามันจะลากยาวขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูเนี่ย
อืม
history ในส่วนของ2 wave แรก นะครับเขาใช้ระยะเวลาประมาณสัก2เดือนนะครับในการที่จะ
อา
recover ขึ้นมาถ้าดูชาร์ตที่เมื่อกี้นี้บอมโชว์ครับก็จะเห็นว่าภายใน2เดือนหลังจากที่เกิด wave ใหญ่ๆเนี่ยoccupancy rate หรือว่า traffic เนี่ยมันจะกลับ traffic มันจะกลับขึ้นมาระดับ 80% ได้ในรวดเร็วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราคิดว่ารอบนี้ก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับในลักษณะนั้น เพราะเนี่ยเราคิดว่าช่วงปลายไตรมาสนี้เนี่ยทุกอย่างมันน่าจะกลับมาได้ดีเหมือนกับช่วงปลายมีนาที่แบบเราเข้าไปดูในห้างแล้วรู้สึกสบายใจมากว่าแบบเฮ้ยทุกคนกลับมาอยู่ในห้าง อย่างสบายใจแล้วแค่ใส่หน้ากากเท่านั้นเองครับ
ครับก็ถ้าอย่างนี้เท่าที่ผมดูสรุปเลยก็คือพี่โจ้กำลังบอกว่าถ้าเราลองอิงจาก second wave เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนผลกระทบเยอะเนี่ยมันก็ลงจริงแต่ตอนหลังจากที่มันซาเนี่ยมันก็กลับขึ้นมาเร็วจริงคล้ายๆลักษณะเกือบเกือบเป็น V shape เลยและรอบนี้เนี่ย ถ้าผมดูอิงจาก book value ที่พี่โจ้ทำไว้เนี่ยปัจจุบันตอนนี้57นะครับแล้วก็ตอนนั้นที่พี่โจ้บอกว่า discount 20% เพราะฉะนั้นพี่โจ้กำลังจะส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนดูว่าถ้า book อยู่57 discount ไป 20% อย่างที่เราดูตัวเลขจากการที่เป็นค่าส่วนลดให้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก46ถึง47 บาทใช่ไหมครับพี่โจ
ครับก็ในมุมของ valuation แล้วก็ strategy ที่เรา recommend เนี่ยเราก็เชื่อว่าราคาหุ้นคงจะ ได้รับ negative impact แหละในระยะสั้น แต่ว่าทุกคนก็รู้นะครับ2 wave ก็ proof มาแล้วว่าเดี๋ยวราคามันจะกลับมาเมื่อทุกอย่างคลี่คลาย ซึ่งเราก็คิดว่าภายในเดือน 2 เดือนเนี่ยน่าจะคลี่คลาย เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นการหาจังหวะในการซื้อมากกว่าที่เราจะมา เร่งขายนะครับ จังหวะที่เราซื้อเนี่ยจริงๆ ถ้าไปดู book value ของตัวบริษัทตามงบการเงินเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 15 บาทกว่า
ครับ
ราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้มัน 50 กว่ามันอาจจะดูแพง แต่จริงๆเนี่ยเราต้องไปดู adjust book นะครับ ซึ่งมันจะมีการประเมินมูลค่า asset ของเขาทั้งหมดออกมาเนี่ยเราคำนวณขึ้นมาได้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 57 บาท 58 บาท แล้วก็ถ้าเกิดไปดูตัว
ครับ
bottom ของ second wave ของราคาหุ้นที่รอบที่แล้ว panic ลงไปในเดือนมกราเนี่ยมันลงไป 46 บาท 25 ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมัน discount ประมาณสัก 20%เมื่อเทียบกับในส่วนของ adjust book ที่ 57 บาทกว่าตรงนี้นะครับ เพราะเนี่ยเราคิดว่า จริงๆแล้วในมุมของเราเนี่ยราคาที่ต่ำกว่า 50 บาทลงไปเนี่ยก็ค่อยๆทยอยสะสมได้ละ เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ peak ของจำนวนผู้ติดเชื้อมันผ่านไปแล้วหรือยัง คือเราจะรู้เมื่อต่อเมื่อมันผ่านไปแล้ว เพราะเนี่ยเมื่อยิ่งต่ำกว่า 50 บาทก็คือมัน discount ประมาณสัก 10-15% ลงไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน worse จริงๆ ลงไปถึง 46 เหมือนกับในส่วนของ second wave เนี่ย ตรงนั้นแหละเป็นจุดสำคัญที่เราจะ ซื้อสะสมอย่างมีนัยสำคัญในส่วนของน้ำหนักการลงทุนนะครับ ก็ recommend ของเราก็เป็นแบบนี้ครับ
ครับโอเคชัดเจนครับพี่โจครับเดี๋ยวอยากรบกวนฝากพี่โจทิ้งท้ายนิดนึงต้องบอกก่อนว่าคือพอเดียเอิญเนี่ยเมื่อวานนี้มันมีข่าวใหญ่ข่าวนึงออกมานั่นคือข่าวตัวโรจนะ แล้วเนื่องจากที่พี่โจเนี่ยเคย cover ตัวกลุ่มนิคมเนี่ยแต่ว่าผมบอกเราบอกก่อนนะว่าเราเนี่ยไม่ได้มี cover หุ้นตัวนี้นะแต่ว่าเราเพียงเป็นเพียงแค่ อัปเดตให้ฟังว่าเมื่อวานมันมีข่าวอะไรนะครับอ่ะพี่โจเชิญนิดนึงครับ
ครับก็เมื่อวานนี้โรจนะก็มีข่าวทำ JV กับ EV Lomo นะครับในการที่จะ ผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV นะครับEV Lomo ก็เป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ EV car อะไรต่างๆ นานาเนี่ยอยู่ในฟลอริดาในอเมริกานะครับโดยโรจนะจะถือ 55% ใน JV นี้นะครับแล้วก็ JV นี้เนี่ยก็มีแผนในการที่จะพัฒนาแบตเตอรี่สำหรับ EV car เนี่ยจำนวน 8 กิกะวัตต์นะครับใช้เงินลงทุน 33,000 ล้าน อันนี้ก็คือตามข่าวนะครับซึ่งในเฟสแรกเองเนี่ยจะใช้ ระยะเวลาการพัฒนาประมาณสักปีครึ่งถึง 2 ปีในเฟสแรกประมาณสัก1กิกะวัตต์ก่อนนะครับก็คงจะใช้เงินระดับ 4-5,000 ล้านนะครับก็เทียบเคียงกับทางเคสของทาง EA เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการคล้ายๆกับ ว่าโรจนะเนี่ยจะเป็นหุ้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาแบตเตอรี่ที่เป็น EV car ซึ่งมันเป็นคล้ายๆกับ New S Curve ของเมืองไทยที่รัฐบาลสนับสนุน จากการที่ไทยปัจจุบันนี้เป็น Automotive Hub ใน regional นี้ แล้วก็พยายามที่จะอัปเกรดตัวเองไปทำในส่วนของ EV car เพราะฉะนั้นการที่โรจนะไปมีความพยายามไปทำแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นตัว support ซึ่งเป็นส่วนสำคัญหรือ part สำคัญในส่วนของ EV car นะครับก็เป็นธีมที่ดี แต่ว่าในมุมมองของตัว investment plan ต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูก disclose ออกมานะครับ เราก็เลยยังไม่สามารถที่จะ พยายาม คิดในส่วนของตัว value ส่วนเพิ่มจากตรงนี้ได้ แต่สิ่งที่เราพยายามทำให้เห็นออกมาได้เนี่ยก็คือไปดูในส่วนงบการเงินเนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับ ถ้าดู book value ของตัวโรจนะณสิ้น ในช่วงของปีที่ผ่านมาเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่7บาท30นะครับ ราคาหุ้นเมื่อวานนี้แม้ว่าจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก 6 บาทกว่าก็ยังต่ำกว่า book value อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเทียบเคียงกับหุ้นที่เป็นตัว proxy ของตัว sector ทั้งตัว WHA หรือว่าตัวอมตะเองเนี่ย ตัว book value ของเขาณสิ้น ปีที่แล้วเนี่ยของอมตะอยู่มาสัก 13 บาทกว่าๆ WHA อยู่ที่บาท 90 กว่าๆนะครับ เพราะเนี่ยก็ถือว่า book value เนี่ยต่ำกว่าราคาปิด เพราะฉะนั้นราคากระดานเทรดเหนือ book นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทียบ Apple to Apple เนี่ย ถ้าเราให้โรจนะเทรดที่ ในเลเวลเดียวกันกับอมตะกับทางตัว WHA เนี่ยราคาหุ้นก็อาจจะมีโอกาสที่จะยืนเหนือขึ้นกว่าตัว book value ที่7บาท30 ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปดูในส่วนของตัว investment ต่างๆ balance sheet ของตัวโรจนะก็ค่อนข้างแข็งแรงก็มีเงินลงทุนในส่วนของตัว REIT ในสิงคโปร์ FLT นะครับ 4,000 กว่าล้าน แล้วก็เงินลงทุนใน Gulf นะครับ 3,000 กว่าล้าน ก็ถือว่ามี balance sheet ที่แข็งแกร่งถึงสามารถเอาเงินไปลงทุนในส่วนของตัวที่เป็น asset ที่มี value ได้เยอะ แล้วก็ asset ส่วนใหญ่ของเขานอกจากที่ดินก็จะเป็นโรงไฟฟ้า
ครับพี่โจครับอันนี้คือบริษัทที่เขาเอาไปร่วมทุนด้วยเนี่ยที่ถือ 55% เนี่ยไอ EV Lomo เนี่ยมันคือไอ EV Lomo เดียวกับที่ล่าสุด ปตท. OR เนี่ยที่เซ็นสัญญาแล้วก็ launch ตัว EV charging ในปั๊มของปตท.เมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้คืออันเดียวกันเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นบริษัทเดียวกันครับ
อ๋อโอเคอันนี้ผมก็ขึ้นหน้าข่าวให้ก็น้องคุณไป search ติดตามดูได้นะครับ EV Lomo นะครับอยู่ที่อเมริกานะครับไมอามี่นะครับประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับ